ยังนอนอยู่อีกเหรอเนี่ยอะไรกัน8 โมงเช้าแล้วนะ แต่เธอยังนอนอยู่ แม่จะปลุกเดี๋ยวนี้เจนตื่น แม่ตะโกนทำไมเนี่ย แม่ไม่เข้าใจเลย ถ้าไม่อยากลุกขึ้นมาเอง แม่จะบังคับให้ขึ้นมา ตอนนี้แหละแม่มีไอเดียแล้ว ลูกรักไม่อยากตื่นใช่ไหม งั้นก็แม่เอาน้ำมาให้ลูกล้างนะ น้ำเย็นๆไม่เคยทำร้ายใคร แม่ทำอะไรเนี่ย ก็ปลุกลูกสาวตัวเองในวันเกิดของเธอไงล่ะ สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะลูกรัก แน่นอนแม่มีของขวัญมาให้ด้วย เปิดเลยแม่เห็นความสุขของลูก แล้วแม่ให้อะไรหนู หนังสือเหรอเรียนรู้วิธีที่จะยิ้มโอ้ขอบคุณค่ะคุณแม่ โอ้หนูชอบวันนี้มากกว่าเยอะเลยคัพเค้กตอนนี้จะขอพรแล้วก็เป่าเทียน เยี่ยมมาก ขอบคุณค่ะคุณแม่ แม่อบเองจะลูกรัก คุณหนูฟีบี้ตื่นได้แล้วค่ะ วันนี้ข้างนอกเป็นวันที่วิเศษมาก โอ้ เธอนอนหลับสนิทจังเลย หนูฟีบี้ตื่นได้แล้ว มาดูโลกที่สดใสกัน สวัสดีตอนเช้าคิม โอ้ เธอเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วเหรอเนี่ย เช้าที่สดใสสมบูรณ์แบบแผ่นมาร์คทองคำที่ฉันชอบ แปะไว้ใต้ตาไม่ให้ตาดำ โอ้ เธอจำได้เหรอ แน่นอนฉันจำได้วันนี้เป็นวันเกิดของคุณหนูค่ะ สุขสันต์วันเกิดคุณหนูฟีบี้ เค้กวันเกิดมาแล้ว โอ้เย่ลองเค้กได้แล้วค่ะ ฉันอบทั้งคืนเลย เอ้ยไม่อร่อยเลยอ่ะ มีอย่างอื่นไหมอ่ะ ของขวัญของฉันอยู่ที่ไหน โอ้ถุงทองใบนี้เหมาะกับฉันจริงๆ งั้นมันคืออะไร
Thank you very much.
รองเท้าหรือว่ากระเป๋าใบใหม่กัน
Oh.
โอ้ เธอรู้ว่าฉันต้องการอะไร iPhone เครื่องใหม่ เจ๋งมาแกะกัน แล้วก็ลองเช็ค ฉันอยากถ่ายรูปเลิศๆแล้วก็โพสทุกโซเชียลเลย โอ้ยิ้ม แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ ของขวัญด้วย โอ้ยฉันเหนื่อยแล้ว แล้วก็เบื่อด้วยคิมออกไปได้ ลูกสาว ลูกอยู่ที่ไหน นานจังเลยทำอะไรในห้องน้ำกันเนี่ย แม่ต้องไปทำงาน ต้องไปโรงเรียนแน่นะลูก มาแล้วนางพายน้ำ เห็นด้วยเลยคุณแม่ สมควรโดนดุแล้วน้องสาว เอ๊ะจะไปไหนแล้วต้องรออีกแล้ว เอาล่ะต้องเลือกว่าวันนี้ใส่ชุดไหนไปโรงเรียนดีไม่รู้จะเลือกชุดไหนดีนะ อ๋อมีตั้งชุดหนึ่ง แต่มันสวยเลิศงั้นก็มาแต่งตัวกัน เยี่ยมมากวันนี้ใครต้องชมฉันแน่นอน อ๋อกางเกงยีนเปื้อนนะ ฉันไปเรียนแบบนี้ไม่ได้ ทุกคนต้องหัวเราะฉันแน่เลย
Oh my.
แต่ว่าฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ตอนนี้ฉันจะแชร์ life hack ที่ฉันเจอใน TikTok ให้กับพวกเธอ ฉันต้องการนิตยสารสุดเท่ แล้วก็กาว และพู่กันด้วยนะ จากนั้นตัดกระดาษแล้วก็เป็นรูปที่ต้องการ ทากาวให้ทั่ว แล้วก็แปะลงไปบนกางเกงยีนเลย จากนั้นฉีดน้ำเล็กน้อย เยี่ยมมาก คอยดูนะจะแต่งมายากลให้พวกเธอดู กางเกงยีนเก่าสกปรกกลายเป็นกางเกงยีนแฟชั่นสุดเท่ เย้ เอาล่ะวันนี้องค์หญิงใส่ชุดอะไรดีนะ โอ้น่าเสียดายที่กระจกมันพูดกับฉันไม่ได้ ไม่งั้นมันคงบอกฉันเลยว่าจะเลือกชุดไหนดี ฉันมีรองเท้าแล้วก็ชุดน้อยเกินไปอะต้องบินไปมิลานแล้วเพื่ออัปเดตตู้เสื้อผ้าของฉันทุกอย่างมันล้าสมัยไปหมดเลย ฉันไม่ต้องการพวกนี้คิมมาช่วยฉันที ค่ะคุณหนูฟีบี้เกิดอะไรขึ้น โอ้รหัสสีแดงหมายความว่ามีอะไรจะใส่เข้าใจแล้วค่ะจะแก้ปัญหาเดี๋ยวนี้เราต้องบินไปฝรั่งเศสเพื่ออัปเดตชุดอินเทรนด์ที่สุดในวันนี้ให้คุณหนูฟีบี้ ฉันมาแล้วค่ะนี่สำหรับคุณหนูโอ้ขอบคุณนะคิมนี่แหละที่ฉันต้องการแต่ครั้งหน้าเร็วกว่านี้ได้ไหมออกไปได้ ตอนนี้มาลองชุดกัน
Oh my.
เยี่ยมมากกระเป๋าถือก็ไม่เสียหาย ตอนนี้ฉันดูสมบูรณ์แบบอีกครั้งไปโรงเรียนได้ อีกครั้งโรงเรียนที่เรารักวันนี้มาไม่สายด้วย
Hello.
สวัสดีทุกคน ฉันคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่ายายเนิร์ดพูดกับเรานะ ใครกันขับรถสีชมพูสวยมาเด็กใหม่งั้นเหรอ สวัสดีสวัสดีมาถึงโรงเรียนแล้วต้องปูพรมสีชมพูให้คุณหนูฟีบี้จนถึงทางเข้าโรงเรียน เพื่อรองเท้าสุดแพงของเธอจะไม่ได้สกปรกไงเยี่ยมมากออกมาได้ครับ ในที่สุดไงสวัสดีทุกคนฉันชื่อฟีบี้ เป็นเพื่อนร่วมชั้นใหม่ของพวกเธอหวังว่าอย่างน้อยจะมีคนรวยๆเหมือนกับฉันนะ เอาวะเธอดูร่อนมากเลย รอบๆโรงเรียนสะอาดดีคุณหนูฟีบี้เข้ามาได้ ไปเรียนกันเถอะ อยากรู้จักคุณหนูฟีบี้จังเลย โอ้ได้เวลาที่เราต้องเข้าเรียนเหมือนกัน เข้ามาได้เลยจ้ะเพื่อน ช่วยใส่รหัสของตู้ล็อกเกอร์ให้ฉันหน่อยสิมันซับซ้อนเกินไปที่จะจำได้ เยี่ยมมากเลยในนี้มีแต่ของสวยๆแล้ววันนี้ฉันต้องการมันอยู่ไหนนะโอ้อยู่นี่เองใช่แล้วกระเป๋านักเรียนใบเล็กๆของฉัน เอาไว้ใส่สมุดลงไปนะเยี่ยมมาก สุดยอด หนักจังเลยมองไม่เห็นข้างหน้าเลย เออ ฉันชนกำแพงเหรอ โอ้ยนั่นไม่ใช่กำแพง แล้วนี่คือใครอะสวัสดีคนธรรมดา เจ๋งจังเลยฟีบี้ทักฉันด้วย ต้องรีบเก็บหนังสือแล้วก็เอาเข้าล็อกเกอร์ ดีจังเลยที่มีคนคอยถือหนังสือให้เธอเสมอ โอ้ส่วนฉันมีหนังสือตั้งหลายเล่มเต็มตู้ไปหมดนี่มันคุกกี้เก่าๆที่แม่ฉันทำให้เมื่อปีที่แล้วค่อยๆกินทีละน้อยอร่อยจังเลย แล้วก็ของฉันมันดูน่าเบื่อมากต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว แต่อะไรดีล่ะ อ๋อ จริงด้วยฉันมีวอลเปเปอร์อยู่ชิ้นหนึ่งหลังจากการซ่อมแซมนะแล้วก็มีของกระจุกกระจิกอีกตั้ง2-3 ชิ้น ตอนนี้ติดทุกอย่างที่ประตูเพื่อให้มันดูเก๋ขึ้น มันออกมาน่ารักมากเลยอ่ะฉันชอบจังเลยทุกสิ่งที่ฉันรักถูกรวบรวมมาที่นี่แล้ว น่ารัก โอ้ ได้เวลาเข้าเรียนครูต้องโทรหาแม่ฉันอีกแน่เลยรีบวิ่งกันเถอะ นักเรียนตั้งใจดูข้อสอบคณิตบนกระดานให้ดีๆมันไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะ นี่แหละกระดาษของพวกเธอ
Thank you.
เดี๋ยวฉันจะแก้ทุกข้อเลยดีนะฉันเตรียมตัวสอบมาตั้งแต่ที่บ้านแล้ว แค่ต้องเขียนเลขที่ก่อน โอ้ดินสอหักอะห่วยจังแต่ฉันไม่มีอันอื่นแล้ว มีอะไรอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่านะ ไม่มีเลยอย่างนั้นก็มีลูกกวาด
Bingo!
โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ฉันสามารถใส่ลูกกวาดในกล่องสีที่หมดแล้วจากนั้นก็เติมน้ำเล็กน้อยแล้วมันจะเป็นสีสวยๆ ตอนนี้ก็มาแก้โจทย์คณิตศาสตร์กันเลย เจ๋ง ฉันเคยทำมาหมดแล้วเพราะมันง่ายมาก สมบูรณ์แบบแม่ต้องดีใจที่ฉันได้เอกตัว แต่สำหรับฉันมันไม่สดใสเหมือนสายรุ้งเลยฉันไม่ชอบแก้โจทย์และทำไมฉันต้องการมันด้วยฉันคิดว่าง่ายกว่าให้คนเก่งๆทำให้นะ ช่วยทำให้หน่อยได้ไหมไม่เหรอ แล้วถ้าเงินล่ะ เงินเหรอก็ไม่อะ ก็ได้แล้วถ้าฉันไม่ให้เงินเพิ่มล่ะ
Oh my God!
แบบนี้ฉันสามารถซื้อหนังสือวิทยาศาสตร์ได้เป็น10 เล่มเลยฉันตกลง พวกเธอทำไปถึงไหนแล้ว เวลาหมดแล้วนะ ฉันมีเวลาอ่านหนังสือนิดหน่อย อยากรู้จังเลยว่าได้คะแนนเท่าไหร่กันนะ โอ้ครูตรวจสอบเสร็จแล้ว โอ้เย่ฉันเก่งที่สุด A บวกบวก และของฉันคืออะไร อะไรกันฉันตอบผิดหมดเลยเหรอได้ F ติดลบด้วย เฮ้ยยายเนิร์ดเธอควรทำให้ถูกสิ ฮ่าเธอโดนฉันหลอก เย่พักเบรกแล้วในที่สุดได้กินของว่างสักที คิมเอาหนังสือเรียนออกไปจากโต๊ะของฉันที ใช่ขอบคุณตอนนี้ก็จัดโต๊ะให้เหมือนทานอาหารอยู่ที่บ้านนะ เยี่ยมมาก เอ้ยปลางั้นเหรอน่าจะแหยงอะ เปลี่ยนจานให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยเร็วสิ เอาของแรกออกไปหวังว่าฉันจะไม่อดตายนะ และครั้งนี้คืออะไร อ๋อฉันชอบพิซซ่า และเธอล่ะคนธรรมดา ส่วนฉันมีมื้อเที่ยงที่แม่ทำมาให้แม่เขียนโน้ตน่ารักน่ารักให้ฉันเสมอเพื่อให้ฉันรู้ว่าแม่รักฉันแค่ไหน น่ากินจังเลยแซนด์วิชรูปแมวของโปรดของฉัน แซนด์วิชรูปแมวแล้วก็โน้ตน่ารักน่ารักพ่อแม่ของฉันทำงานตลอดเวลาเลยเจนฉันนั่งอะไรสุดยอดได้แล้วล่ะมาเปลี่ยนมื้อเที่ยงกันไหม แน่นอน โอ้โหนี่มันอร่อยมากๆเลยพิซซ่าเนี้ย ห้องนี้ยังขาดปาร์ตี้ไปเจนอย่ายืนเฉยมาปาร์ตี้กับพวกเราสิ
Well, thank you very much.
ฉันไม่เคยไปงานปาร์ตี้ที่เจ๋งขนาดนี้มาก่อน เฮ้ยชุดใหม่ของฉันพังหมดแล้ว ใครชน พวกเธอหัวเราะอะไรกัน ฉันเพิ่งทำน้ำหกนะ แม่จ๋าหน้าบ้าที่สุดเลยฉันต้องไปแล้วพอกันที ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนฉันแน่นอนแม้แต่เพื่อเงินฉันอายมากๆฟีบี้เธอโอเคไหมอะโอ้ฉันเข้าใจแล้วเธอเศร้ามากๆฟีบี้ฉันให้เธอยืมสเวตเตอร์ดีไหมอะ คุณยายของฉันทำให้เองเลยนะเอาไปสิ ตอนนี้ไม่ใช่แค่สเวตเตอร์ของคุณยายแต่เป็นชุดเดทที่ไม่ซ้ำใครมาสนุกกันต่อเถอะ
Oh my God!
ฉันกลับมาแล้วมีชุดใหม่ด้วยแล้วก็พร้อมรอกันแล้วเธอชอบชุดใหม่ของฉันไหมล่ะมันสวยเก๋มากๆค่ะคุณนะเจนมาเต้นกันเลย ส่งของเสร็จแล้วก็ออกไปเดี๋ยวนี้ ก็ได้อย่ากินผม คนขี้ขลาดเอ้ย เอาล่ะหยิบกล่องของแต่ละคนไปเลย ดูเหมือนว่าเราต้องเริ่มจากการทาสีบ้านก่อน ฉันไม่ชอบทำเรื่องเลอะเทอะด้วยตัวเอง เพราะงั้น ติงเธอเป็นคนทำนะ แน่นอนไม่ใครสามารถทาสีบ้านได้ดีกว่าเธอแน่นอน ฉันคิดว่ามันสวยมากกระดูกเป็นของตกแต่งที่สมบูรณ์แบบฉันชอบมันมากๆ แต่นั่นยังไม่หมด แมงมุมเพื่อนของฉันเองวิ่งไปรอบบ้าน ไปเลยและสร้างใยแมงมุมเพื่อให้บ้านของฉันดูน่ากลัวยิ่งขึ้น ฉันจะวางรูปปั้นปีศาจไว้ที่หลังคา ฉันคิดว่ามันเข้ากันกับการตกแต่งภายนอกได้อย่างลงตัว แดนนายรออะไรอยู่ล่ะเริ่มสิ จริงด้วยได้เวลาเริ่มแต่ฉันว่าฉันต้องการความช่วยเหลือ เพื่อนจากใต้ดินต้องมาทาสีบ้านหลังนี้ พวกเขามาแล้ว ระวังด้วยซอมบี้กำลังบุก ล้อเล่นนะ พวกนี้เป็นเพื่อนฉันเอง พวกเขาจะทาสีบ้านหลังนี้ โอ้พวกเขามีไอเดียที่เจ๋งๆอยู่เสมอเลย ก็อย่างเช่น รอยมือที่ผนัง นี่มันฉลาดมากๆเจ๋งและใครตกแต่งหลังคาล่ะ คิดหน่อยสิ ต้องใช้หัวหน่อยนะ จะได้ตกแต่งยังไงอะ ใช่แล้วย่าเป็นไอเดียที่ดี ทั้งหมดเป็นสีเขียวมันต้องเข้ากันแน่นอน และยิ่งมีป้ายสวยๆด้วย เพื่อนของฉันไม่เคยทำให้ผิดหวัง เอาล่ะพวกนายกลับไปใต้ดินได้ ตอนนี้ฉันจะรับมือต่อเอง ขอบใจ บ้านหลังนี้ยังขาดความสยองอีกหน่อย มันต้องเจ๋งมากเมื่อฉันตอกไม้ปิดหน้าต่างแบบนี้ตะไคร่น้ำและวัชพืชอีกทั่วๆติดก้อนหินที่ปล่องไฟ และก็เห็ดพิษด้วย ทำทุกอย่างในแบบฉบับซอมบี้ตัวจริงของฉัน น้ำมูกน้ำมูกแสนอร่อยสักหน่อยก็ไม่เลว แล้วก็อีกเยอะๆตรงนี้ ฉันคิดว่ามันสวยงาม ส่วนฉันจะแขวนออด เพื่อให้รู้ว่าใครมาหา และตกแต่งมือกระดูกให้ทั่วหลังคา
No, no.
ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว
Yes!
ทุกคนทำเสร็จแล้ว แต่ฉันยังไม่เริ่มทาสีเลย ดูเหมือนว่าได้เวลาลงมือแล้ว แต่แทนที่จะใส่สีธรรมดา ฉันจะใช้เลือดแทน และฉันมีอุปกรณ์ที่ช่วยทาสีให้บ้านนี้ ได้อย่างรวดเร็วด้วย แทน ทาสีเสร็จแล้ว ต่อไปก็ตกแต่งผนังด้วยค้างคาว เพื่อนๆของฉันเอง เยี่ยมมาก จากนั้นแขวนโคมไฟโกธิก 2-3 ดวง และล้อมรั้วไว้บนหลังคา และตอนนี้บ้านของฉันดูเหมือนปราสาทแดรคูล่าของจริง เจ๋งไปเลย โอ้ยอย่างเซ็งอะ ตอนนี้ฉันต้องการกล่องจดหมายใหม่ด่วน ฉันคิดว่าหัวของเพื่อนฉันจะแทนที่ได้ดี แต่ก่อนอื่นเราต้องขุดมันขึ้นมา อ๋อ มันอยู่นี่แล้ว นอนอยู่ตรงนี้นะ นายต้องคอยรับจดหมาย ติ๊งมาหาฉันเร็วเข้า ตอนนี้เราต้องตกแต่งสนามหญ้าให้สวยงามนะ เริ่มจากบ้านของแกก่อน เราคิดว่าเรามีทุกอย่างที่ต้องการแล้ว ตอนนี้เราก็เอามันมาติดเข้าด้วยกัน ด้วยกาว และติงจะมีบ้านเป็นของตัวเอง ต่อไปฉันต้องการหินขนาดต่างๆ เพื่อสร้างทางเดินที่สวยงาม ทั้งหินและก็สีเหมาะกับฉันมาก ต่อไปฉันต้องการฟักทอง แล้วก็วางไว้รอบๆบ้านของฉัน จากนั้นใช้ตาข่ายสีดำคลุมรั้วให้ทั่วเลย ใส่แมงมุมลงไป มันกลายเป็นเหมือนใยแมงมุมจริงๆ ดูความสวยนี่สิ กุหลาบที่เหี่ยวเฉาจะเติบโตในสวนของฉัน และจากนั้นก็หัวกะโหลกเป็นกล่องจดหมาย กามของมันจะรับจดหมายของฉันเอง ตอนนี้ก็ตาฉัน โอ้ไม่นะ ไม่เอาดวงอาทิตย์ ออกไป เห็นป้ายนี่ไหมไม่เอาพระอาทิตย์ และนี่ก็เป็นของตกแต่งหลักๆในที่ดินของฉันเอง ต่อไปก็เป็นหัวกะโหลกสุดโปรดใส่เลือดลงไปนิดหน่อย จากนั้นเอามาเรียงเป็นพีระมิดสุดเจ๋ง ทุกคนใช้หัวทำกล่องจดหมาย มันน่าเบื่อจะตาย โลงศพสีแดงสิมันคนละเรื่องเลย แถมยังมีค้างคาวตัวโปรดของฉันด้วย สวัสดีครับ จดหมายมาส่ง ทำไมต้องคำรามด้วย ฉันแค่ทำงานของตัวเองนะ โอ้โหไม่เคยเห็นมือเย็นบนไหล่มาก่อนเลย จดหมายมาส่งครับ เหมือนว่าต้องให้กับกะโหลกใช่ไหม โอ้ยไม่เห็นต้องก้าวร้าวขนาดนี้ สยองที่สุดใช้หัวเป็นตู้ไปรษณีย์งั้นเหรอ ใครคิดแบบนี้กันเนี่ย จดหมายครับ มันจะกัดฉัน ในที่สุดเขาก็ไป พระอาทิตย์อีกแล้วเราต้องรีบเข้าบ้าน ที่นี่ไม่มีแสงส่องเข้ามา หมายความว่าเป็นเหตุผลที่ดีที่เราต้องตกแต่งภายในด้วยก่อนอื่นทาเป็นสีแดง จากนั้นก็ปกป้องตัวเองจากแสงแดดด้วยม่านสีแดงที่หน้าต่าง ต่อไปฉันติดไฟที่มีเพื่อนสนิทของฉันอยู่ก็คือค้างคาว และมันเปล่งประกายด้วย แต่ว่ายังไม่หมดนะฉันมีค้างคาวอีกหลายตัวแขวนอยู่ทั่วห้อง พรมสีแดงก็ใช้ได้เหมือนกัน และฉันก็ชอบกระจกด้วย เมื่อฉันมองเข้าไปฉันจำหน้าตาที่งดงามของตัวเองได้ มันเจ๋งมาก กระจกก็ไม่เลว ฉันนี่หล่อจริงๆ และฉันจะนอนในโลงศพที่น่ารักนี้จะวางของเล่นตุ๊กตาตัวโปรดไว้ใกล้ๆ แล้วก็จากนั้นจุดเทียนนี่แหละที่เรียกว่าห้องที่สมบูรณ์แบบ จะขาดโต๊ะได้ยังไงโต๊ะต้องมีเครื่องทำฟองดู แต่ฉันไม่ใช่ช็อกโกแลตที่น่ารังเกียจนะแต่เป็นเลือดที่ฉันชอบ ปล่อยให้มันไหลในน้ำพุที่ไม่มีที่สิ้นสุดฉันชอบมันมากๆฉันคิดว่ามันเป็นไอเดียที่สุดยอดไปเลย ได้เวลาฉลองขึ้นบ้านใหม่ด้วยเลือดสักแก้ว สำหรับทุกคนด้วย จะตกแต่งบ้านยังไงดีนะ ฉันคิดว่าก่อนอื่นฉันต้องการแคปซูลไวรัสซอมบี้ มันจะทำให้ผนังของฉันเป็นสีที่ฉันต้องการ และจากนั้นฉันจะปูพื้นด้วยไม้กระดานสุดโปรด และจากนั้นที่พื้นต้องมีฝุ่นและดินมันทำให้ฉันรู้สึกสบาย และต้องมีวัชพืชและเห็ดขึ้นราอีกด้วย เห็นไหมล่ะเจ๋งมากๆและฉันมีบล็อกดินจาก Minecraft ตกแต่ง ดูนี่สิเจ๋งแค่ไหนวางทีวีเก้าอี้ ให้นั่งสบาย และฉันจะแขวนรูปสุดที่รักไว้ชื่นชมจากนั้นก็รูปปั้น หินกรวดอีกเล็กน้อย เถาวัลย์ก็ไม่เลว มันดูเจ๋งมากบนผนัง ฉันจะทำสิ่งที่ฉันชอบทีนี้ กินอาหารอร่อยๆ และดูช่องโปรดของฉัน ฮ่าฮ่าฮ่า ทุกคนยกเว้นฉันตกแต่งภายในเสร็จแล้วงั้นมาเริ่มกันด้วยการทาสีผนังเราต้องป้องกันตัวเองด้วยหน้ากากกันพิษก่อน ตอนนี้เราสามารถทาสีผนังได้แล้ว เรียบร้อย ต่อไปใช้พรมสีดำ และก็โต๊ะสีดำพร้อมกับตู้ วางที่ตรงมุมนี้ ต่อไปฉันต้องการผ้าสีดำ มาปูบนโต๊ะและก็เก้าอี้ด้วย และก็วางเครื่องพิมพ์ดีดที่ฉันชอบตรงนี้ ฉันชอบเขียนเรื่องราวในเวลาว่าง ดอกกุหลาบสีดำบนกองกระดูก ฉันจะไปวางไว้ตรงนี้ ต่อไปก็เทียน และกะโหลกของสัตว์ หลายๆตัวมันเจ๋งมาก เหลือแค่ต้องเติมตู้วางของที่ว่างเปล่า และฉันก็มีของเยอะมากสำหรับตู้นี้ หมีสีดำตัวโปรดของฉัน
Huh.
และภาพวาดแมงป่องเพื่อนรักของฉันที่หายไป และโครงกระดูกอีก 2-3 อันก็ไม่เลว และบนเพดานมีจอนอาศัยอยู่ เขาคือแมงมุมเพื่อนรักของฉัน สวัสดี ไม่เคยมีคำว่ากระดูกมากเกินไป เอามาตกแต่งที่หน้าต่างได้ ไว้กับข้างๆหัวกะโหลกอันใหญ่ ส่วนกระดูกอันเล็กเอาไปล้อมรอบหน้าต่าง ตอนนี้เราสามารถทำงานอดิเรกได้ ทุกอย่างพร้อมแล้วฉันมีบ้าน ลาก่อนทุกคนให้คะแนนบ้านของฉันด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องให้คะแนนฉัน ฉันรู้ว่ามันเจ๋งที่สุด